ก็กราบสวัสดีเหล่าพี่น้องสหายสายปั่นกันทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กันในเกมมังกรทองมาจองเว2กันนะครับในค่าย PG เบอร์หนึ่งในใจของผมกันอีกเช่นเคยครับผมไปลุยกันเลยกับทุนที่200เหมือนกันนะมาจองเว2ก็จัดทุนมา200แบบน้อยๆสวยๆเป๊ะๆแล้วก็เดี๋ยวจะไปแจ็คพอตแตกแบบโบ๊ะๆกันพร้อมๆกันนะปะนี่ครับผมลุยกันเลยขอเล่นกันแบบเบาๆก่อนนะแค่เหรียญไม้5นะครับแล้วก็ไป10หมุนก่อน <laughs> แต่ถ้าเกิดใน10หมุนนี้ดันมีแจ็คพอตออกมาอย่างไวแล้วเป็นระดับซุปเปอร์ด้วยผมขอยกเลิก auto ทันทีแล้วจะปรับขึ้น10ให้เลยเป๊ะ นะครับอ้าวเฮ้ยอย่าบอกว่าหมุนแรกก็เอาเลยหรือเปล่าเนี่ย เอา หมุนแรกก็แตกให้ซะอย่างนั้นเลยฮะ156ครับผมขอดูอีกสัก 2-3 ไม้สิว่าจะมีแตกหรือเปล่านะฮะ ได้ลุ้นฟรีกันไปก่อนก็พอมีโอกาสที่จะติดอยู่นะครับคุณผู้ชมทั้ง3แถวโอ้โหตัวตรงกลางนี่เหลี่ยมอยู่นิดเดียวจะหมิ่นไว้ตรงนั้นทำไมลงไปอีกช่องนึงก็ได้ป่ะโหเอ้ย ลงมาแต่ถ้าเกิดได้4ตัวจะได้หมุนฟรีเพิ่มไป12ทีนะครับ ก็ไม่ได้เชิงเสียดายเท่าไหร่ว่ะได้10ทีก็เอาวะ อย่างน้อยๆเผื่อจะมีเฉพาะแตกในสัก 2-3 ที เอาลุ้นฟรีในฟรีตั้งแต่หมุนแรกเลยเหรอโอ้โหอะไรมันจะดวงดีได้ขนาดนั้น จับมาตัวเลี่ยมทองเอามาเยอะๆเลยหล่นมาเยอะๆโอเควายโผล่มาอีก3ตัวมาจากตัวเลี่ยมทองนะโดยเฉพาะตรงกลางที่ไปจากเข้า free spin เนี่ยตรงแถวตรงกลางเพียงเท่านั้นแถวเดียวจะเป็นเลี่ยมทองทุกตัวเลยเป็นเฉพาะแตกในก็ไปจริงด้วยครับระดับซูเปอร์ด้วยแตกหนักอีก532ลุยต่อดิพี่น้อง รออะไรอ่ะเอ้ามาจอเว2ไอ้2ต้องคุยกันให้รู้เรื่องนะวันนี้ โอ้ยมังกรทองบินผ่านไม่ต้องบินผ่านบ่อยก็ได้อยากให้มัน combo นานๆกว่านี้ไว้เพื่อน ต้องมารวมอีกแล้วเริ่มคุยกันไม่รู้เรื่องแล้วนะเนี่ยขอกินแป๊บซี่ชื่นใจหน่อยครับคุณผู้ชมเจ็บคอเหลือเกิน <laughs> เอ้ย ชื่นใจ ชื่นใจอย่างนี้แจ็คพอตจะไม่แตกไม่ชื่นใจละ เอ้าขึ้นมา 1,000 แล้วเหรอวะ ทุน200ขึ้นมาหลักพันสักว่าเราได้มา800กว่าแล้วเฮ้ยเยอะเว้ยเยอะเว้ย อันนี้อยู่กันเพียงแค่เลทไม้5เท่านั้นเองนะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวผมจะปรับเพิ่มให้พอปรับเพิ่มเนี่ยมันมีสิทธิ์ที่จะแจ็คพอตแตกหนักได้มากกว่านี้ซะด้วยซ้ำ รวมอีกแล้วรวมบ่อยเหลือเกินโอเครับรางวัลกันไป ยกเลิก มาขึ้น10 <coughs> ไป10 step เดิมสูตรนี้ติดบ่อยแตกบ่อยนะครับโดยเฉพาะเกมในค่าย PG เนี่ยคือโหแตกง่ายมากๆแล้วก็แตกบ่อยอีกต่างหากแถมแตกหนักให้ด้วยดิ เข้าฟรีง่ายอีกหรือเปล่าเข้าฟรีอีกด้วยครับคุณผู้ชมโอ้โห มาจองเว2ในค่าย PG มีดีซะทุกอย่างจนพูดไม่ถูกนะเนี่ยว่ามันมีอะไรดีอีกบ้างนะครับ แต่ที่แน่นอนนะครับคุณผู้ชมคลิปนี้เนี่ยก็เหมือนเดิมนะครับผมเล่นเพียงเพื่อความบันเทิงส่วนตัวผมเองเท่านั้นไม่ได้แนะนำให้ทำตามแต่อย่างใดเลยนะครับคุณผู้ชมเด็กที่มีอายุน้อยกว่า18ปีควรได้รับคำแนะนำกันด้วยนะครับ นี่ผมก็โอ้โหพูดไปบางทีก็ไป ใช้เสียงดังจนเกินไปก็กลัวคุณผู้ชมจะอ้าวแตกหนักไม่786กลัวผู้ชมจะแสบหูเหลือเกินนะถ้าเกิดมันมีเสียงไมค์กระตุกขาดใจต้องขออภัยด้วยแล้วกันนะครับคุณผู้ชม พอดีผมตั้งไมค์แบบว่ากรองเสียงไว้นะถ้าเกิดเสียงมันดังเกินไปก็มันจะแบบมีเสียงตัดตัดขาดนิดนึงแต่พอดีผมมันสะใจมากเลยที่แจ็คพอตแตกนะมันก็อั้นตัวเองไม่อยู่เหมือนกัน <laughs> ก็ขอให้รับชมคลิปนี้สนุกแล้วก็มันไปกับผมเพลินๆกันไปเลยแล้วกันนะครับยาวๆยันจบคลิปนะครับผมเองก็กะว่าสัก 2-3 พันเดี๋ยวก็เพียงพอแล้วนะครับเราจัดทุนมาน้อยๆประมาณนี้เล่นได้สักหลักพัน ทุนหลักร้อยสอยหลักพันนี่มันก็ถือว่าแจ๋วแล้วนะฮะ ฟรีมาอีก1ตัวแล้วนะแช่ไว้ก่อนโอเคเพื่อนอีก2ตัวไม่มาก็หมุนจากลากันไป ตัวเลี่ยมทองเหลือหมุนฟรีอีก1ทีโอ้โหจบแล้วน่าจะได้เพียงเท่านี้แหละจบแล้ว949โอเคอ่ะอีก6ทีตรงนี้จบกันเลยแล้วกันเนาะ น่าจะขึ้น 2,000 ได้อยู่ผมว่าเอ้าเฮ้ยโอ้โหเข้าฟรีอย่างต่อเนื่องอะไรวะเนี่ย เอาโอเคไปหมุนฟรี10ทีครับผู้ชมนั้นเดี๋ยวจบหมุนฟรีตรงนี้ผมเลิกเลยแล้วกันนะครับ โอ้ยของฟรีใครก็ชอบชอบ เนาะแต่ไม่คิดว่า ในครั้งเดียวของผมเนี่ยในคลิปเดียวของผมจะได้หมุนฟรีถึง3ทีอันนี้ต้องบอกเลยว่าบุญบารมีพี่มันของแข็งเว้ยไอ้น้อง มีพี่อยู่ทางนี้เราก็อุ่นใจ <laughs> อะไรวะเนี่ยเหลือ3ทีแล้วเราหมุนฟรีไปตั้ง7ทีไม่มีแจ็คพอตแตกเลยหรือยังไงโอเควายมาอีก3ตัวอย่างนี้มั่นใจแล้วว่าแตก ตัวเลี่ยมทองก็เยอะนะแต่ว่าทำไมมันไม่ให้อีกหน่อยวะ โอเคโอเคได้อยู่ได้อยู่ 2,000 กว่าแล้วนะครับ อย่าลืมนะผมเล่นแบบทุนน้อยๆจัดมาได้ตั้งหลักพันนี่ก็ถือว่าเยอะมากแล้วนะครับคุณผู้ชม แล้วก็สำหรับคนที่อายุยังไม่ถึง18ปีนะครับผมก็ไม่แนะนำให้ทำตามนะครับขอเน้นย้ำกันฝากไว้เป็นอีกเรื่องนึงแล้วกันเนาะก่อนจากลานะหมุนฟรีสุดท้ายแล้ว ก็ฝากกดติดตาม Subscribe Channel ของผมกันต่อด้วยแล้วกันนะครับคุณผู้ชมกดไลค์คลิปนี้กันด้วยยิ่งดีเลยนะครับขอบพระคุณอย่างสูงเลยนะโอเคผมยกเลิกออโต้ตรงนี้แล้วก็จากลากันไปเพียงเท่านี้นะครับเอ้ยดอกนี้เหมือนจะไหลอีกแล้วเอ้ามีแจ็คพอตแตกส่งท้ายหรือเปล่าหนาเย้ยเหมือนจะมีว่ะ <laughs> มันต้องอย่างนี้ดิเพื่อน คุยกันรู้เรื่องนี่หว่าส่งท้ายเรียบร้อยไปได้ไปอีก231ไปกินหมูกระทะแล้วครับคุณผู้ชมครับสวัสดีครับผม